อ่าเดี๋ยวเอาไม้หวัดดีก่อนไม้ไว้
เอา เอาสวัสดีแม่เตือนใจกันเร็ว
เร็วหวัดดีก่อนหวัดดีคุณแม่เตือนกันเร็ว
แม่เตือนกันเร็วสวัสดีเร็วสวัสดีสวย
เร็วหวัดดีค่ะ
เอ อ
เป็นกำลังใจให้นะคะนี่
วันจะมั่มบัน
เอา
เอาสวัสดีให้แม่สุขภาพแข็งแรงเด้อ
คะแนน ที่คุณแม่สั่งจองไว้สิบตะกร้านะคะพ่อควานกำลังทำการป้อนเนาะพ่อ
เอาสวัสดีกันเร็วสวัสดีกันเร็วสวยๆสวัสดีกันเร็วสวยๆ
พ่อควานนับด้วยนะพ่อควานนะ ค่าก่อนค่าก่อนค่ะ
เอ
เป็นกำลังใจให้คุณแม่เตือนนะคะหายไวๆเนาะวันนี้ได้ทำบุญนะกับช้างใหญ่นะก็ให้กับคุณแม่หายไวๆนะคะ
อ ครับออกมาได้ไว้หนึ่ง
ใบบัวเป็นกำลังใจให้คุณแม่เด้อค่ะเด้อเป็นห่วงคุณแม่นะคะ
สอง
คุณแม่ส่งข่าวมาว่าอยู่โรงพยาบาลก็แม่ควานกับพ่อควานก็ใจไม่ดีเลยเนาะ ยังอุตส่าห์จองผลไม้ออนไลน์ให้พี่ใบบัวนะคะ ได้ทานด้วยเนาะก็สิบตะกร้าที่คุณแม่จองไว้ก็พ่อควาน เอามาป้อนแล้วเด้อค่ะนี่ตะกร้าที่สามแล้วเด้อจ้าแม่จ๋า
กินก่อนกินก่อนไม่ต้องฟ้าว
กิจตะกร้าที่สามใช่ไหมคะ
ครับสามแล้ว
คุณแม่ดูแลสุขภาพด้วยนะคะลูกๆเป็นห่วงเด้อจ้า นี่ลูกสาวคุณแม่ก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วเด้
เอาสวัสดีแม่กันเร็วสวัสดีกันเร็วสวัสดีแม่กันเร็ว
อ สวัสดีคุณแม่ก่อนลูก
สวัสดีกันเร็วสวยๆ
ค่ะก่อนค่ะคุณแม่ก่อนเร็ว
สวัสดีกันเร็ว สวัสดีสวยๆก่อน สวัสดีกันเร็ว
ค่ะก่อนค่ะก่อนค่ะ ให้คุณแม่เตือนหายไวๆด้วยจ้า
สามแล้ว
สามตะกร้าแล้วก็ตะกร้าที่สี่
สี
่ กินจนอ้วนแล้วจ้าคุณแม่จ้า ว่าสิโทรไปถามข่าวคุณแม่กะ ย่านคุณแม่ยากก็เลยบ่กล้าโทร <laughs> ก็ให้คุณแม่หายไวๆเด้อค่ะเด้อ ลูกๆทั้งนี้ก็เป็นกำลังใจให้
อ่ะ
ห้าตะกร้าที่ห้าใช่ไหมคะ
ครับ
ตะกร้าที่ห้า
ไอ้ไว้เด้อแม่เอ้ยพอได้มาเบิ่งสงกรานต์เลยสิฮอดสงกรานต์แล้วได้นี่
สงกรานต์แล้วคุณแม่สิมาเบิงก็มาเบิงส่งข่าวมาได้จ้า สิได้
สงกรานต์ว่าสิมาเบิ่งใบบัวอ้าวหวัดดีก่อนเร็วหวัดดีก่อน หวัดดีก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
หวัดดีสวย เอออู้ ย้อนกว่านี้แน่แม่อ้วนแห้งโพด
สี่แล้วตะกร้าที่ห้าแล้วก็ตะกร้าที่หก ตะกร้าที่หกใช่ไหมคะ
ครับ
ตะกร้าที่หก กินยังไงก็ไม่ผอมหรอกจ้ะคุณแม่ลูกสาวคุณแม่เนี่ย
กินดีที่มัน
กันกันทางไหนที่หนึ่ง ตะกร้าที่เท่าไหร่แล้วคะตะกร้าที่เจ็ด
เจ็บแล้ว ทำยังไงก่อนทำยังไงก่อน หยอกกันหน้าทำยังไงก่อน ได้กินมาเนาะอิ่มแล้วบ่นี่ฮะสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีก่อน เออ
อิ่มแล้ว ตะกร้าที่เท่าไหร่แล้วคะพ่อ
เจ็ดแล้วเนี่ย
เจ็ดแล้วนะคะ
เสียงผมมีครับ
เสียงไม่มีเลยค่ะคุณแม่ ลูกสาวคุณแม่นี่ สวัสดีซื่อๆ
สวัสดีกับฮัทยุพีเลยครับนี่
สวัสดีแต่บ่มีเสียงย้อน ย้อนนี่ย้อนย้อน
จางง่ายจางง่าย กินข้าวดิ ว่า
ตะกร้าที่แปด
ข่าวอะไรเด้อนี่
กันอยู่ทางตะกร้าเลย นี่ ถ้าคุณแม่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ลงมาเยี่ยมลูกสาวบ้างเด้อ
กำลังได้ผู้บ่าวไหมครับกำลังได้เกือบเดือนแล้ว
เพิ่นได้ผู้บ่าวใหม่แล้วจ้ะคุณแม่ เอาไปทับได้สิเกือบเดือนหนึ่งแล้ว
วันที่สิบนี่ก็เดือนหนึ่งเอามาดีก่อนมาดีก่อน
ค่าก่อนลูกค่าก่อนเร็ว
มาดีก่อนเอาสวยๆเอาไม่ให้แล้วนะนี่ สวยๆสวยกว่านี้ก่อนสวยกว่านี้หน่อยเร็วสวยๆมาดีเร็ว
สวยแล้วเห็นไหมงอนแล้วน่ะกัดฟันแล้ว
โอ้ย
กัดมือแล้ว ฟันน้ำนมร่วงไปซี่หนึ่งค่ะคุณแม่ค่ะ กินกินไม่ พอควนไปเอาต้นใหม่มาให้เคี้ยวเล่นแล้วทีนี้ก็ ร่วงเบ้อ
ธรรมดาเนาะธรรมชาติ
ฟันน้ำนมร่วงเลย ก็เลยให้กิน ของหวานบ้างกินของตะกร้าที่สิบ
หมดเลยเด้อบูบีเลยนี่
หมดแล้วนะลูกตะกร้าสุดท้ายแล้วที่คุณแม่เตือนซื้อให้หนูนะนี่นะ
อันนี้เอาไว้ให้น้องบ่นี่วะ เอาไว้ให้น้องบ่นี่ เอามาดีก่อนเร็ว
ค่าก่อนค่ะ กินจนท้องสิแตกแล้ว สิแตกแล้วท้องเห็นไหม
ไปเดี๋ยวพาแม่ไปเบิ่งก็อาบน้ำ ก็สิอาบมีความสุขบ่อาบน้ำนี่
<laughs>
ร้อนๆนำ อ่ะหมดแล้ว
โอเค เดี๋ยวให้พ่อควานนะคะ ขอบคุณคุณแม่เตือนก่อนนะคะ ให้
เก็บ
เอ่อให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงด้วยจ้ะหายไวๆพ่อควานอวยพรให้แม่เตือนเท่าในเลย
เก็บส่งมาเก็บเก็บส่งมา อืมโอ้ยังแล้ว ก็แม่หายจากโรคภัยไข้เจ็บไวๆเด้อครับออกจากโรงพยาบาลไวๆสุขภาพแข็งแรง เพราะว่าได้เป็นมิ่งขวัญของลูกของหลานเนาะเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลาน เอออยู่นำกันไปเป็นร้อยปี
อยู่ถามข่าวเข้ากันไปโด นๆ
เนาะ
ขอบคุณหลายๆจ้าที่แม่อุดหนุนให้พี่ใบับัวขอบคุณค่ะคุณแม่
ครับขอบคุณคร บ ขอให้แม่สุขภาพสมบูรณ์เนาะ
จ้าหายแล้วก็ไปเยี่ยมลูกหลานด้วยจ้าแม่จ้าขอบคุณค่ะใบบัว สวัสดีค่ะคุณแม่ก่อน
สวัสดีกันเร็วสวัสดีก่อน
เร็ว
สวยๆ
ค่ะ